ไขความลับ 3 กลไก ประโยชน์ของละอองเกสรข้าวไรย์รู้หรือไม่ว่าการเจ็บป่วย หรือความเสื่อมในร่างกายเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยมากจะเป็นการเจ็บป่วยจากภายใน ทั้งโรคมะเร็ง เนื้องอก โรคหัวใจและหลอดเลือด ที่มักเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในร่างกายของเราเอง นักวิจัยจากสหรัฐอเมริกา จึงได้ค้นคว้าและวิจัย สารอาหารจากละอองเกสรข้าวไรย์ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายและเซลล์ เช่น กรดอะมิโนจำเป็น กรดไขมันไม่อิ่มตัว และเอนไซม์ ละอองเกสรข้าวไรย์จะเข้าไปทำหน้าที่ในเซลล์ได้ครบทั้ง 3 กลไก คือ กลไกที่ 1 ลดจำนวนเซลล์ผิดปกติ ในร่างกายคนเราประกอบไปด้วยเซลล์กว่า 60 ล้านล้านเซลล์ โดยเซลล์เหล่านี้จะมีการเกิดและตายลงไปในทุกๆวัน ซึ่งบางทีเซลล์อาจจะมีการกลายพันธุ์ได้ กรดอะมิโนในละอองเกสรข้าวไรย์จะเข้าไปควบคุมเซลล์เหล่านั้นไม่ให้ลุกลาม แบ่งตัวจนเกิดเป็นโรคต่างๆได้ และยังบำรุงฟื้นฟูเซลล์ต่างๆในร่างกายให้แข็งแรง กลไกที่ 2 เสริมภูมิคุ้มกัน ในกรณีที่เราป่วย ร่างกายจะสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว เพื่อกำจัดเซลล์โรคร้าย และเซลล์ที่ผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยสารอาหาร nucleic acid จะเข้าไปช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาว อีกทั้งเอนไซม์และโคเอนไซม์กว่า 95 ชนิด ยังเสริมการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวให้สมบูรณ์ขึ้น กลไกที่ 3 จำกัดอัตราแพร่กระจายเซลล์ร้าย ในกรณีที่โรคร้ายเกิดจากเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกาย มีการแบ่งตัวแบบทวีคูณ Cyclic hydroxamic acid จะเข้าไปควบคุมการแบ่งเซลล์ร้ายให้ช้าลง ชะลออาการผิดปกติในร่างกาย เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระยะลุกลาม ตราบใดที่เซลล์ยังมีการเกิดขึ้น และเติบโตในทุกๆวัน ละอองเกสรข้าวไรย์ก็ยังมีความสำคัญต่อร่างกาย เพื่อบำรุงฟื้นฟู สู้โรคร้ายด้วยร่างกายที่แข็งแรงขึ้น